เติมมาที
สวัสดีครับผมนะกลับมาแล้ววันนี้นะครับเราจะ รีวิวนะครับผมนี่ชุดใหม่เพิ่งออกเลยนะครับ GCP-14 ครับผมซึ่งนี่ยืมนะครับของทางร้าน CJR มาเปิดนะครับนะก็ในชุดนี้มีทั้งหมด 6 แคนครับหน้ากล่องเนี่ยมันเป็นตัวกีเซ่แหละตัว สุดหายากในชุดแล้วก็ข้างหลังจะเป็น ZR นะครับม่วงกับเหลืองนะครับจะมีแคนอะไรบ้างวะในชุดนี้จะมี แคนรอยอนเจเนซิสนูบะเกลียดาร์กชาโดพาลาดินเคเลเมนต์นะครับแล้วก็จะมีมันบอกมี ZR 3 แบบ GR 2 แบบนะครับ triple 9 แบบ double 13 แล้วก็ rare เดียว 24 นะครับผมนะโอเคก็อันนั้นฉีก2แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู2บล็อกนะครับนี่ฮะ
ห้ามนำเข้าปาก ห้ามนำเข้าปากด้วย
ห้ามเอาเข้าปากนะครับผมนะกินเข้าไปนะครับมันไม่ย่อยนะครับย่อยยากนิดนึงมันมี promo ป่ะพี่
ไม่มีนะครับตอนนี้
ในบล็อก ไม่มีมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มี promo โอ้สุดยอดครับผมไป นี่นะ นะขอ ดึงสักหนึ่งซอง นี่ ขี้ฐานป่ะพี่อันนี้ขี้ของไอ้นี่ป่ะไม่ใช่เคียวขี้ฐาน
ใช่ใช่ไม่ใช่คีถามเป็นคีของเจเน่
ไอ้นี่เอ้ยซองนี้ดีว่ะ <laughs> สองใบดีว่ะดิ SP
ใช่เป็นเลกาเลียเลกาเลีย
เดี๋ยวแยกไว้ก่อน พี่ดึงมาหน่อยพี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เห็นไหม
เห็นแต่จริงๆพี่ต้องหัวทิ่มไง โอเคพอเห็นอยู่นะโอเค
เป็น HP เหมือนเดิม
อันนี้มันหัวทิ่มนิดนึงนะเดี๋ยวยังไงนี่
ไปกลับหัวดูเอา
ไปกลับหัวดูตีลังกาดูว่างั้นทำไมกูเจอแต่ขี้วะ
ไม่รู้
ไอ้จีการ์ดไอ้นี่อะไรโคคิวทัสไม่ใช่
คี
<laughs> ดาร์
คล้ายๆ
กเอ้ยนี่
ไม่ใช่อันนี้นี่ นี่ดาร์ก
เป็นดาร์กไม่เหมือนโคคิวทัสกลับด้านคี
หน้าเหมือนโคคิวทัส
ลงมาอีกพี่ลงมาอีกนะลงประมาณนี้โอเค เป็นไรอ่านใหม่
มีอันใหม่ อันไหม
วางรวมๆไปก่อนนะพี่เดี๋ยวผมแยกให้
เออ
เฮ้ยนี่ของรอยอน
มาดูเราจะได้อะไรกัน
คิวนี่
HP
GR
เฮ้ย
SP บ้าแล้ว GR
<laughs> เฮ้ยเจียออกแล้วเปิดบล็อกใหม่ดีกว่า
ใจเย็นๆสิจะไม่หาของในบล็อกแล้วเหรอ
ได้โคคิวทัส
ไม่ใช่ ตัวเองก็พูดอยู่ไม่ใช่ ทิ้งไตอันนี้เปลี่ยน art ป่ะทิ้งไตทิ้งไตคือเปลี่ยน art สวยดีกีการ์ดแล้วก็ฮิวเนี่ยฮิวอาร์มอนใบเดียวใน deck ที่เป็นอาร์มอน
เฮ้ยได้แล้วมิโนว่า
ไอ้ นี่โนว่า
ชิง
ญี่ปุ่นนี่รวยใจหาแล้ว
บล็อกนี้ใช่ไหม
รวยได้อยู่แป๊บนึง อ่ะ
นี่มีชาโดว์ฮิวชาโดว์อันนี้
อันนั้นฮิวชาโดอ่ะเกียร์อันนี้นูบะ
แล้วมีเกียร์
โคคิวทัสอีกแล้วแล้วก็ ดาร์ก
โอ้ซองนี้
โคคิวทัสเยอะเนาะ
ประเดิมไม่ใช่โคคิวทัสได้เลกูล่า
โอเคตึ๊บอันเมนูว่า
เป็นเมโนว่า สาวสวยประจำบล็อก
อันนี้ ก็มันมีสาวอยู่ตัวเดียว
ที่เหลือ
แองเจลิก้า <laughs> มันน้องสาวมัน น้องสาวมัน
มาดูบล็อกนี้ดีกว่าซองนี้ได้อะไร
อันไอของรอยอน
เป็น dark แล้วก็อันไม้เป็น royal จริงๆด้วยซอง
อันไม
royal
เจเนซิสอันนี้อะไรวะเจเนซิสเจเนซิส dark dark เฮ้ย dark สวยป่ะพี่
สวยสวย
สวย
อันนี้เกียร์แล้วก็เกียร์ แล้วก็ royal แล้วก็แบ้เป็น dark
Dark อันนี้
SP
กูเป็นอะไรกับคี
ทุกซอง
รอยอนเกียร์แล้วก็ไอ้นี่อะไรนะนูบา
ใช่เฮ้ยออกแล้ว
ออกแล้วออก
ตัวเก่งแห่งชุด
เห็นใบเดียวเองตั้งแต่เปิดตัวกี้
อ่าเดี๋ยวน้อยหน้าเดี๋ยวน้อยหน้าได้ฮะ
โดนเหมือนกูเลย ได้เหมือนกันสองใบแล้ว
ได้เหมือนกันตัวเก่งประจำชุดของนูบะ
ใช่อันนี้เจเนเจเนเจเน <laughs> จาโดเจเนกูเชื่อแล้วแหละสองซองแล้ว
เฮ้ยดูซองนี้เป็นเกียร์ซองนี้
อะไรวะ
เป็น dark ชาโดชาโด
ชาโดอ่ะชาโด
อ่า
ฮิว
ชึบแล้วก็เป็น dark
Dark อันนี้นูบา dark เจเนแล้วก็นูบะ
ใช่
หมดแล้วซองแรกบล็อกแรก
เฮ้ยแล้วซองสุดท้าย ชาโด ชาโดแล้วก็ นูบะนี่แล้วก็นูบะ นี่ส่วน GR หน้าตาแบบนี้
ดี GR เดี๋ยว
สวยงาม
อันนี้ GR นะครับ
ซองหนึ่งมี SP
ไม่กิน rate SP 5ใบนะครับไม่
SP อยู่ครบ
อยู่ครบแสดงว่า GR ไม่กิน rate SP อ่ะโอเคเดี๋ยวอีกบล็อกหนึ่งเดี๋ยวรบกวนพี่แกะบล็อกให้หน่อยผมจัดตรงนี้ให้ รวบให้ก่อน
ทิ้งขยะเป็นที่
นะครับ อันนี้ถือว่าได้ GR นะถือว่าโอเคบล็อกนี้บล็อกดีครับบล็อกดี
ได้สิไม่ต้องถือว่าได้
ว่าบล็อกดีครับบล็อกดี
เปิดบล็อกต่อไป
นี่กรีดกันสดๆเลยโดนนิ้วก็โดนแดงๆก็เลือดออกแหละไม่ยากหรอก
งั้นต้องจิ้มมือก่อน
จิ้มมือเลยฮะ
มาดูบล็อกนี้เราจะได้อะไรได้กีเซ่หรือไม่
เนี่ยเห็นป่ะไม่มี promo
ใช่จะไม่มี
พอมีกีเซ่ปุ๊บ promo กูหายเลย นะคนละครึ่งคนละครึ่งโอเคอันนี้ไว้ใส่ขยะ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
เอ้ย
ประเดิมซองแรกออกมาเป็นชิง
เป็นการ์ดเหรอพี่
เป็นการ์ดเป็นการ์ดถุย
อะไรวะ dark เหรอ dark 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 เจเน
นะไง ก็เป็นชาโด
รู้สึกไอ้นี้ได้ใบเดียวมั้งต่อบล็อกมาเมื่อกี้เห็นใบเดียว
น่าจะออกบล็อกละใบหรือสองใบแล้วแต่
โอ้เป็น dark อีกแล้ว
อันนี้เป็นเกียร์
dark กับ shadow แม่งเหมือนกันเลยชุดเนี้ย
คล้ายๆกัน เป็น HP
SP อันนี้ รูบะ เจเนปะเจเนแล้วก็รอยอนแล้วก็ dark
อันนี้ประเดิมด้วยนูบะ Dark Shadow แล้วก็อันใหม่
อันใหม่อันใหม่ อันเก่าอันใหม่อันนี้
ไม่ใช่
เกียร์
เกียร์
รอยอนนูบะแล้วก็อันใหม่
เปิดชื่อ เฮ้ย
โอเค
แบ็คสไปเดอร์
อันนี้ รอยอลอันนี้นูบะแล้วก็ดาร์กแล้วก็นูบะ
ชิงเรามาดูซองนี้เราจะได้อะไร เกียร์ อ่ะเป็นดาร์ก
โอเคเจเนซิสครับ ชาโดเจเน่แล้วก็นี่ SP
ไปที่สอง
ดา ชาโดเดี๋ยวติดดาร์กอยู่เลยดำๆเหมือนกัน
เจเน่ นี่อะไรดาร์กเหรอ
ดาร์ก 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 โคคิวทัส
แมนเจลิก้าเอพีไม่ใช่โฮยูทัสหรือเด็กเข้าใจผิด
อันนี้คือทิ้งไตของนักสัตว์นะมันเปลี่ยน art นะตัวเดิมนั่นแหละนะครับนูบะแล้วก็มิเนอร์ว่า
ดูม็อกนี่ อันนี้เป็น มิเจเน่ เราก็ได้เป็นโนบะ
อันนี้เป็นดาร์คครับผมเจเน่ รอยอนแล้วก็ SP นูบะครับ SP เหล็กใบหนึ่งเนาะยังไม่ออก
ใช่ใช่เพลเล็กไปหนึ่ง เจียยังไม่ออกเลย อ่ะเป็นเกียร์
เป็นเกียร์อันนี้ เกียร์เจเน่แล้วก็ชาโด
เปิดดูช่องนี้กัน เฮ้ยสัมผัสได้ถึงพลัง GR
อีกแล้วเหรอ
ถ้าได้ก็ดี เฮ้ยไม่ได้เป็นดาร์ก
โอเครอยอนครับ เจเน่ดาร์กแล้วก็มิโนวา
มาดูซองสุดท้ายของแต่ละคน
มา ของพี่ก่อนของมันโอเค
รอยัล ชาโดเฮ้ยไม่ได้
รอยอนครับ ดาร์กปึ๊บ SP โอเคก็หมดแล้วครับผม2บล็อกเนาะก็ประมาณนี้ก็คือจริงๆอ่ะจากที่ดูอะครับนะคงไม่บอกอะไรมากก็คือมันจะ
บล็อกนี้
GR ZR อะไรสุ่มอยู่แล้วแหละและที่เหลือ SP ก็บล็อกละ5ใบครับผมแล้วก็บางอย่างก็จะมาอย่างละ2ใบนะครับซึ่งซื้อ2บล็อกเล่นไม่ได้หรอก <laughs> มันก็ได้เนี่ย
เปิดสีบล็อกเปิดสีบล็อกกำลังดี
ต้องเปิด 4บล็อกเปิด4บล็อกเอานะครับประมาณนี้ครับผมนะชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าของเราแล้วไปละวันนี้ไปเร็วนิดนึงสวัสดีครับ TRAP Member ในสัปดาห์นี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับนะคุณพจน์พิสนภูนะครับผมนะซึ่งขอบคุณมากนะครับครบ1เดือนแล้วนะครับนะแล้วก็น้อง JT Liper นะครับเกมมิ่งนะครับผมนะที่สนับสนุนเรานะครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องกายซ่า5431นะครับนะที่สนับสนุนเราครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับผม